สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปาเปาอีกแล้วนะคะ ในช่องนัทยานะคะ คือวันนี้แล้วก็ จะมา เออ ช่วยแบบนี้ดีกว่า ไป เริ่มเลย เอาต่อไปถ่าย โรบอกเหมือนเดิมนะ วันนี้จะมาตั้งละครกัน ละครสั้นเรื่องแต่เพื่อนดีกว่า บาย เดี๋ยวไปหาหาเพื่อนเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนสนใจเข้ากลุ่มฉันไหม ใหม่แล้ว ฉันน่ะไม่อยากอยู่กับเธอเลยอ่ะมันไม่จังร้อนอ่ะเข้าไปเลยมันไม่จัง โอเคไปก่อน ฮะ อะไรยองฮี ยองฮีอย่าเพิ่งไป ไป สองคน เข้าบ้านก่อน นี่เอา เข้ารถ เอา เอามันไม่ใช่ไม่ได้ วันนี้เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะโอเคเราอยากกินราเมงอ่ะมันยังไม่เปิด โอเคมา ไปกินร้านคาเฟ่ไหมเดี๋ยวฉันเสร็จมาก่อนอึ๊บไปแล้วเชิญเพื่อนดีกว่า เชิญสองคนมาเลย ไปซื้อกวนทีดีกว่าเขาบอกว่าสั่งกวนทีกินฟรี อะไรดีเอานี่อะแฮมเบอร์เกอร์สติ๊ก กินดีกว่างำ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 มีความสุขจังเลยอะเธอฉันก็มีความสุขเหมือนกันไม่เป็นไร โอ้ อย่างยังไม่ ยังอร่อยสุขใจโอ้อร่อยเหมือนกัน ฉันอร่อยมากเลยฉันไม่มีวัน จะได้หยุดกินบ้างเอ้า เอ้า ค้าง เดี๋ยวไปหา พาลูกมิโอมาก่อนลูกมิโอไปสนามเด็กเล่นแล้ว เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน เดี๋ยวไปหาลูกก่อน ลูกแม่ถงเอ๊ะทำไมแม่ถงจ้ะ อืมดูสิ มิโออยู่นี่ค่ะ จ้ะลูก แม่อยู่นี่โอเคค่ะ แม่ หนูอะอยากอยู่กับแม่มากเลยอะหนูร้องไห้อะไม่ต้องร้องมา เดี๋ยวแม่พาไปเล่นสไลเดอร์ วันนี้หนูต้องไปโรงเรียนด้วยนะจริงเหรอหนูไม่อยากไปอะแม่ ไปให้เล่นเขาวงกตนะ พรุ่งนี้ก็ได้ หลายวันต่อมา โอ้โห เอาอยู่ไหนอะเพื่อนเพื่อนเพื่อน สองเดย์ที่สองแล้วเร็วมากเอา เขากระโดดได้ขึ้นเอา เอ้ยชนกำแพงไปละ เดี๋ยวไปจะไปเล่นที่ด่านที่มันโกงโกงกันนะ อ้าวสวัสดี เอ้ยฉัน มิโอมานี่ค่ะแม่ มิโอมา เดี๋ยวชีวิต ไป โอเคค่ะแม่ไป เฮ้ยเพื่อนว่าไง โอเคเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาน้องไปนะ คลิปก่อน วันนี้จะพาไป ดูห้องลับนะห้อง